โอเคครับนะฮะท่านก็กำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะก็กลับมากันต่อกับ Chalot Zero นะฮะ โอเคขออภัยนะครับถ้าคลิปที่แล้วเสียงเกมเบาไปนะฮะโอเคนะครับลืมตั้งค่าเลยคลิปนี้ตั้งแล้วนะฮะไม่รู้อาจจะดังเกินไปหรือเปล่าต้องขออภัยจริงนะครับผม มา เริ่มเล่น chapter ที่2ความหมาย ต้องการบันทึกเกมหรือไม่โอเคบันทึกก็ได้ โอเคนะครับแหม มีอะไรเนี่ยได้รับหนังสือสีขาว เอ๋หนังสือสีขาวมีอะไรกันนะ หนังสือสีขาว เรื่องราวของท้องฟ้าที่ถูกลืม คุณแม่บอกเสมอว่าทุกคนคือผืนนภาเมื่อเราทุกคนมาอยู่ด้วยกัน เราคือนภา เมื่อพวกเรามีความสุขเราคือดวงดาวเมื่อพวกเรามีความโกรธเกรี้ยวพวกเราคือพายุ เมื่อเราอ่อนโยนคือเมฆา และเมื่อเราสองแม่ลูกมาเจอกันคือนภา เอ๊ะยังไงนะครับ ไป อุ้ยตรงนี้มีเก้าอี้ด้วยขวางหน้าห้องไว้เอ้ยเดี๋ยวดันข้างนี่เก้าอี้เอ้ยกดดันตรงนี้นะเก้าอี้เลื่อนมาทางขวาเลยนะฮะโอ้โห ดุดังแมกนีโต้นะใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายอื้อ นะฮะ มา แห่งนี้น่าจะมีศพใครที่เป็นเมนแตกอยู่ด้านในนะฮะเลือดเต็มไปหมดไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในห้องนี้กันนะครับปริศนาอยู่ในห้องนี้แน่นอน เข้าประตูครับ มาเดินตามรอยเท้าเลือดไปนะฮะ แน่นอนนะครับเราจะเดินตามรอยเลือด ไหนดูสิ ทางขึ้นอาคารม.5 ครับ ประตูล็อกต้องการกุญแจโอเค กุญแจอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะกุญแจจ้า โอ้ยแม่งทางเดินยาวอีกแล้วเว้ย ทางเดินยาวอีกแล้วเฮ้ยตรงนี้ทำไมมีคราบเลือดคนออกมาจากช่องแอร์ด้วย อาจจะเป็นเลือดหนูก็ได้หนูอาจจะโดนไฟช็อตนะฮะแถวนี้อาจจะมีตะข่ายเลเซอร์นะฮะไม่ใช่แล้ว กำแพงตรงนี้ถ้าจะเปราะมากนะฮะ ฮะ ใช้อ๋อเราไม่มีแล้วนะสำหรับขวานนะฮะเราไม่มีแล้วนะครับผม โอเคเราไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปตามทางไปนะครับ โอเคไหนดูสิเข่าดูครับ ห้องทางนี้ เป็นเหมือนกับ จะว่าเรียกอะไรดีห้องทาง มันเหมือนห้องนั่งคุยกันห้องทำอาหาร ราวๆนั้นนะฮะ ไหนดูซิตรงนี้มันมีอะไรนะครับรอยเลือดนะฮะรอยเท้าเลือดมาหยุดอยู่แถวๆนี้นะครับผม ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะต้องสำรวจอะไรตรงนี้นะฮะ หรือไม่ก็นะหรือไม่ก็นะครับ ตรงนี้มีรอยเลือดนะฮะเครื่องมือ มันล็อกต้องใช้กุญแจนะฮะโอเค พวกตู้ต่างไม่น่าจะต้องใช้นะครับผม มาเดี๋ยวเราสำรวจห้องให้เสร็จก่อนนะครับแล้วมีจุดที่ไหนต้องไปเราก็ดูกันอีกที นะฮะ โอเค ไม่มีจุดตรงไหนนะครับผม มาเดินทางไปต่อฮะเดินทางไปต่อเลย ถ้างั้นเราก็ต้องหากุญแจนะครับกุญแจกุญแจกุญแจจะรุนกุญแจนะครับไปขวาก่อนนะฮะตรงไปนี่ค่อยตรงนะเราไม่ใจพอ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูซิ มีห้องที่มีล็อกเกอร์ด้วยไหนดูซิในล็อกเกอร์ต่างๆมีอะไรให้ฉันสำรวจไหมจ๊ะ เฮ้ยมีวิญญาณสาววิญญาณผีสาวฮะเหมือนจะบั๊กนิดนึงนะครับเนี่ย โอเค
ขอบคุณนะ มันคือของคุณแม่ฉันน่ะ
โอ้นิทานนี่คือของผู้หญิงคนนี้เหรอ
เป็นของดูต่างหน้าสุดท้าย คุณแม่เป็นคนที่คอยดูแลฉันมาตลอด
แล้วคุณพ่อของเธอล่ะ
คุณพ่อ คืออะไรหรอ
อ้าวกรรม
เอ๋ ก็คุณพ่อ เปล่า ไม่มีอะไรจ้ะ
เธอเป็นคนดีนะ เธอเก็บมันไว้เถอะ ขอบคุณเธอมากนะ ขอบคุณจริงๆ รับไปสิ
เราได้รับกุญแจกล่องเพลงนะครับเฮ้ยกล่องเพลงนี่ปะ นี่ปะ ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะครับโอเคเราได้รับกุญแจกล่องเพลงมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราต้องตามหากล่องเพลงแล้วครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องเพลงจะอยู่ที่ไหนนะฮะ มา กุญแจกล่องเพลงนะครับผม เป็นกุญแจที่สวยงามมากนะครับโอเค มาสำรวจดูไม่น่าใช่ที่ห้องนี้นะเดี๋ยวเราออกจากที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับผม เป็นวิญญาณที่ใจดีจริงๆนะฮะ เดินทางไปต่อครับ เดี๋ยวแหละห้องตรงกลางนี่นะที่เราเลี่ยงมาตลอดนะฮะห้องโถงชั้นใต้ดินครับ มันล็อกนะฮะต้องการกุญแจโอเคได้ กล่องเพลงงั้นเหรอ ไหนดูซิ ที่นี่หรือเปล่าครับตะกี้ใช่ปะที่เราเจอ เนี่ย โอเคได้รับกล่องเพลง แล้วก็ได้รับกุญแจห้องโถงใต้ดินนะครับได้ค้อนก่อสร้างครับโอเค ห้องโถงใต้ดินก็คือตะกี้นะฮะไอห้องทางขวา ใช่ปะ เอ้ยหรือตรงไปสิตรงไปถูกแล้วถ้าได้ค้อนมาเราต้องมาทุบตรงนี้นะฮะ โอเค มา ดูสิมันจะมีอะไรอยู่ใต้นี้กัน ทุบเข้าไป โอเคเป็นทางตรงไปเลยอ่ะ ลองเข้าไปดูครับ โอ้โห บรรยากาศมืดมากฮะมันเป็นเหมือนทางลับอะไรสักอย่างนะฮะ ดูสิมันอาจจะนำเราไปสู่ขุมสมบัติที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะเราอาจจะเจอ วันพีซอยู่ที่นี่ก็ได้นะฮะไม่ใช่แล้ว ไหนขึ้นไปดูซิ โหเป็นเหมือนห้องทำงานครับนะเป็นห้องทำงานแต่ถ้าทำมาอย่างนี้มันต้องเป็นห้องที่ลับพอตัวเลย มีต้องใส่รหัสนะฮะ ต้องรหัส3หลักนะครับตัวหนังสือเขียวแดงดำ นะครับ รหัสเหรอถ้างั้นเราต้องหารหัสก่อนใช่ไหม โอเค ได้เลยฉันจะตามหารหัส เขียวแดงดำนะครับผมท่องเอาไว้นะฮะเขียวแดงดำเขียวแดงดำมันคือรหัส ท่องจำเอาไว้เขียวแดงดำมันคือรหัส อย่าลืมมันเขียวแดงดำนั้นต้องจำไว้โจ โจ โอเคต้องไม่ลืมนะฮะเราเอามาเป็นบทเพลงนะเราจะได้ไม่ลืมนะฮะเขียวแดงดำเขียวแดงดำนั่นคือรหัส โอเค ไป ห้องโถงใต้ดินครับ กล่องเพลงเราได้กล่องเพลงมาเรายังไม่ได้เช็คเลยนะฮะแป๊บนึงตะกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนั่นไงบินตัดหน้าไปเลย เหมือนเห็นมีวิญญาณบินเล่นอยู่นะฮะ กล่องเพลงนะครับ กล่องเพลงเนี่ยไร้เสียง ต้องการใช้กุญแจกล่องเพลงหรือไม่ใช้เลย ไขแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคไขแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวว่าเพราะเลยร้อน <laughs> ไม่เพราะนะครับร้อน โอเคได้รับกล่องเพลงนะฮะ สวัสดีจ้า
เสียงนี่มัน กล่องเพลงของผม
อ้าว
ผมขอกล่องเพลงของผมคืนได้ไหมครับพี่สาว
เนี่ยเอาไปสิจ้า ให้ก็ได้เราเป็นคนใจดี
ครับพี่สาว
โอเคได้รับหนังสือสีดำนะฮะ โอเคแม่คนกำลังฟังเพลงเพลินๆนะฮะ เรื่องราวของเงา ฉันได้ แค่เหงียนหน้ามองผู้คนจากเบื้องบน ทุกคนนั้นแตกต่างแต่ทุกคนนั้นก็ไม่ได้แตกต่าง What the fuck บางคนก็ร่าเริงบางคนก็เศร้าหมองฉันเห็นความโกรธและความเกลียดชัง ฉันเห็นความรักและความเมตตาและความอบอุ่นของสัมผัสแรกกับผู้คนที่ฉันเฝ้ามอง แค่ได้มองเท่านั้นแค่ได้ติดตามผู้คนทำให้ฉันได้ตระหนักว่าฉันเป็นเพียงเงา หนังสือเล่มที่1โอ้โห อย่างนี้ผมคงต้องไปตามแสงอุตสามันเลยฮะ ไปตามเพลนเป็นพวกเงาไม่ใช่แล้ว <laughs> เอ๊ะแต่เงานี่ไม่ใช่กลุ่มเพลนนี่เงามันอีกกลุ่มหนึ่งของอิทาจิว่าถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้แล้วว่ะ โอเคเฮ้ยตู้นี้มันมีเหมือนหนังสือเก่าๆครับ มีแต่หนังสือเก่าๆโอเคเดินสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ โอเค ไหนดูซิเหมือนต้องเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ซ้ายขวาเนี่ยครับไม่มีอะไรนะครับไปะ เนื้อสาดกันเลยทีเดียวนะบางจุด โอเคตรงใต้เตียงนี้ต้องมีอะไรแน่เลยผมว่านะ หรือไม่ก็เราอาจจะต้องเลื่อนเก้าอี้นะฮะไปเช็คบนนี้นะครับ ไม่ได้ไม่มีนะฮะ เอ๊ะแถวนี้มันต้องมีคำตอบสิ มันต้องมีคำตอบสิ มันต้องมีคำตอบสิทำไมกัน ผมต้องไม่พลาดอะไรไปนะฮะ เดี๋ยวดูนะหนังสือสีดำนะครับ ก็ไม่นะครับหนังสือสีดำ ตรงนี้มีที่นอนที่เปื้อนเลือดนะฮะมันไม่สามารถทำอะไรได้เลย นะครับผม ไม่สามารถทำอะไรได้นะตรงนี้โอเคถ้างั้นเรากลับก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าชั้นตรงนี้ล่ะนั่นไงได้รับหนังสือสีแดงครับ หนังสือสีแดง เรื่องราวของไปรษณีย์นะฮะก็โยนของนะฮะรับนะตูมนะฮะแม้แต่โลกกัปตันอเมริกาก็แตกเป็นเสียงๆนะฮะ ทุกสิ่งล้วนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่งานของผมไม่ได้ง่ายอย่างนั้นผมส่งบางสิ่งที่สำคัญมากๆให้กับผู้คน บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความรัก การส่งสิ่งของเหล่านี้เปรียบดังสมบัติล้ำค่าของผู้คน มันมีความหมายมากเพราะฉะนั้น คืองานของไปรษณีย์หนังสือเล่มที่4เดี๋ยวนะ ไปรษณีย์เขาสีแดง นะครับอันนี้ผมกำลังมีความคิดอยู่ไปรษณีย์เป็นสีแดงครับนะฮะ สีของไปรษณีย์ก็คือ สีแดงและเล่มที่4หนังสือสีแดงล่ะ เนี่ย สีแดงคือเล่มที่4สีดำอะ เงานะฮะ โอเค1นะครับ โอเคมีหนังสือเก่าๆนะฮะ โอเค ถ้างั้นก็หมายความว่า ขาวแป๊บนึงนะฮะ โอเค เป็นไปได้นะครับว่าก็คือไอ้สีของหนังสือก็คือสีรหัสผมจำและไม่ได้ละเขียวเหลืองแดงปะเขียวดำแดง ใช่จำพี่เขียวดำแดงปะ น่าจะอย่างนั้นนะฮะโอเคทางนี้ไปได้ต่อเหรอ อ๋อทางนี้ก็ลัดมาทางนี้นะครับผมโอเคไม่ว่ากัน เขียวดำแดงเขียวดำแดงก็คือรหัสใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นไปเช็คใหม่อีกรอบนะฮะขึ้นไปเช็คใหม่อีกรอบดีกว่า นะครับผม ต้องการเข้าไปครับ ลืมเลยอุตส่าห์ร้องเป็นเพลง <laughs> ไม่น่าร้องไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห นะครับเหมือนได้ความรักก็เช่นกันนะร้องไห้กับมันไปมันก็ไม่ได้อะไรนะฮะ ฮิว <laughs> ไป เดี๋ยวมาดูสินะครับตู้นี้มีอะไรไหมเนี่ยหนังสือสีเขียวนี่ไงเยี่ยมจะบอกสมบูรณ์ โอเคถ้างั้นก็ เนี่ยเขียวแดงดำ แดงคือ4ดำคือ1นะฮะลงท้ายด้วย4 1ละโอเคหนังสือสีเขียว เรื่องราวของดอกทานตะวันสีฟ้า เราเห็นดวงจันทร์ท้องฟ้าและเหล่าดวงดาว เราทั้งสี่แบ่งบานเมื่อมีแสงจันทราและเราทั้งสี่หยุดเบ่งบานเมื่อ เมฆาบดบัง เราเห็นพวกพ้องของเรา แต่พวกเขาว่าเราทั้ง8นั้นแปลกและแตกต่าง เมื่อพวกเขาตื่นมาเราหลับและเมื่อพวกเราหลับพวกเขาตื่น พวกเราคือดอกตะวันทานตะวันสีฟ้านะฮะหนังสือเล่มที่4โอเค4 4 1เยี่ยม ได้รับกุญแจทางขึ้นอาคารม.5 โอ้โห แม่ หรูหรามีไฮโซมีระดับนะฮะระดับสมองเรานะฮะแม่ เป็นการคิดวิเคราะห์ที่เฉียบแหลมนะฮะ อ้าวอ๋อต้องลงทางนี้ <laughs> ไอเราก็จะเดินตามเท้าไปเลยไงนะฮะ โอเค นี่ปริศนาถือว่ากำลังสนุกนะฮะตอนนี้นะครับผม เราจะเอาตัวชีวิตรอดไปได้อย่างไรนะฮะแล้วก็มาเราจะเจอไมล์หรือไม่นะฮะขอไม่เจอได้ไหม <laughs> มันหลุดโลกไปแล้วไมล์ตอนนี้นะจริงๆนะครับผมขอไม่เจอแล้วกัน โอเค ไป ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทางไปต่อใช่ไหมครับตรงนี้หรือที่นี่ไม่มีเอ่ย ไม่น่าจะใช่ที่นี่ใช่ไหมฮะที่อาคารอ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วทางของไอ้นี่ นะครับอีกทาง ไม่ใช่ทางนี้ฮะเราต้องเดินกลับไปเลยใช่ปะนึกออกแล้ว ทางเข้าอาคารม.5 ฉันนึกออกแล้วฉันนึกออกแล้ว <laughs> ฉันต้องเดินกลับไปอีก นี่แล้วเราก็เดินไปทาง ซ้ายนะฮะเดินออกซ้ายไป ตรงหัวโค้งด้านหน้านะ นี่เนี่ย โอเค ไป เข้าสู่อาคารของม.5 ครับ รอยเลือดเต็มไปหมดเลยโอเคต้องการรอดไหมรอดครับ มาโอเคไปต่อครับ โอ้มีกองหนังสือด้วย ได้รับข้อความปริศนาเนี่ย4ไหนดูซิข้อความปริศนา ต้องการอ่านมันหรือไม่อ่านครับ คู่พี่น้องสองคนที่นี่ส่วนใหญ่ชอบมาวิ่งเล่นแถวนี้ประจำตอนที่ผมเห็นพวกเขารู้สึกคนที่เป็นพี่สาวจะชอบพกหนังสือเล่มสีขาวไปมาประจำประเด็นอาจจะอยู่ที่หนังสือสีขาวแล้วนะฮะตอนนี้ ทุกวันผมจะรู้ทันทีถ้าพี่น้องคู่นี้มาเล่นแถวนี้ผมจะยินเสียงกล่องดนตรีที่ เจ้าน้องชายมันถือมาประจำเป็นเสียงที่ไพเราะมากแสดงว่าเด็กผู้ชายคนนั้นนะครับที่เราเจอบางครั้งผมก็มานั่งฟังแต่ไม่รู้ว่าวันไหน ผมเจอศพคนที่เป็นพี่สาวเหมือนถูกขังอยู่ในห้องมานานหลายวันมากๆและหัวมีรอยถูกทุบตี ทุกคนที่นี่แตกตื่นตอนผมไปเล่าให้พวกเขาฟังพวกผู้ใหญ่มีข่าวลือเกี่ยวกับสองพี่น้องคู่นี้ ผมเป็นคนเดียวที่ยอมไม่ได้ที่จะให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับทั้งที่ทั้งสองคนไม่ได้ทำอะไรผิด จนวันหนึ่งคนที่เป็นน้องชายก็ฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอ พวกผู้ใหญ่ก็บอกให้เก็บความลับแต่ผมจำเป็นที่จะต้องเอาศพต้องไปฝังไว้กับพี่สาวของเขา แต่กลายเป็นว่าเป็นผมซะเองที่แก่เฒ่าลง ฮะ ผมคงช่วยพวกเขาได้แค่นี้ผมเสียใจจริงๆว่าสิ่งที่ทำไปจะทำให้พวกเขามีความสุขหรือเปล่า เอ๊ะเป็นอย่างไรวะ เนี่ยมันมีปริศนาเยอะเลยนะฮะตอนนี้ โอ้ โอเคเข้าครับ เฮ้ยซาวแท็กกลับมาหลอนอีกแล้ว ไม่มีอะไรนะเฮ้ยทางยาวผมเกลียดทางยาวมากนะเล่นเกมผีนะฮะไม่ว่าเกมอะไรก็ตามนะฮะ โอเค มาเข้าต่อครับ โอเคเฮ้ยทางโล่งเว้ยทางสะดวกเว้ย ทางสะดวกก็ไปสิครับรออะไรนะฮะ โอเคเลือดลงล่างนะเอ้ยมีลงล่างขึ้นบนนั้นเราขึ้นบนก่อน เชี่ยแม่งทางน่ากลัวจริงๆนะฮะไป ออกซ้ายครับโหทางกว้างมากโอเคตันจ้า งั้นออกขวา โอ้ยขวาไปต่อได้นะฮะ โอ้ทางไปต่อได้เยอะมากครับตันต่อทางนี้โอเค โอ้ ตายแล้ว เฮ้ยมันเหมือนเขาวงกตเลยนะตอนนี้นะฮะ ห้องน้ำหญิงนะฮะโอเคเดี๋ยวเข้าก่อนดูอะเราเข้าห้องน้ำหญิงประตูล็อกนะฮะ โอเคทางนี้ไปต่อไม่ได้นะครับผมทางนี้ไปต่อไม่ได้ ทางขวาล่ะ โอเคทางขวาก็ไปไม่ได้ถ้างั้นเราต้องลงล่างนะฮะ โอเค ไป ว้า ดีแล้วนะฮะ <laughs> ที่ประตูล็อกนะไม่งั้นเราจะ สับสนทางนะตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าทางด้านล่างมีอะไรนะครับผม นี่กำลังคิดนะครับเราต้องดูให้ดีที่สุดที่จะทำได้ละโอเคไหนดูสิ ห้องพักภารโรงครับ โอ้ มีเลือดเต็มไปหมดเลยตู้นี้ต้องมีอะไรแน่ได้รับกุญแจห้องน้ำหญิงนั่นไง <laughs> ดูงี้ลงมาก่อนดีกว่าฮะ โอเคทางนี้ตันโอ้ my god นี่ฉันเดินขึ้นเดินลงเสียเวลาทำไมเนี่ย โอเค ไป let's go let's go let's go ถึงแล้วนะฮะตอนนี้มา ห้องน้ำหญิงเข้ากันเลย แม่พาลงเก็บกุญแจห้องน้ำหญิงไว้พาลงคิดอะไรกับเด็กผู้หญิงมั้ยครับเนี่ย <laughs> โอ้มีห้องน้ำหญิงเข้าหลายห้องเลยนะฮะเราเปิดดูกันดีกว่าว่ามีผู้หญิงคนไหนเข้าอยู่ไหมนะฮะประตูล็อกเนี่ย ล็อกอีกแล้ว ล็อกเนี่ยมีใครอยู่ไหมคะหนูปวดท้องเข้าห้องน้ำค่ะ มีใครไหมคะอยู่แถวนี้ไม่มีนะคะ ส่องกระจกก็ได้อะเผื่อมีใครมาอยู่ด้านหลังไม่เอาดีกว่าหวาดเสียว <laughs> โอเค อ่ะอ๋อต้องปีนเข้าช่องนี้ไปนะครับ ไป โหเป็นการเอาชีวิตรอดที่หวาดเสียวเหมือนกันนะฮะ โอเค เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำฝั่งชายนะครับน่าจะเป็นห้องน้ำฝั่งผู้ชายนะฮะ โอเคเจอเอกสารอีกแล้วครับ ได้รับข้อความปริศนา5ครับ ต้องการอ่านหรือไม่อ่านครับแม่ของหนูป่วยเสียชีวิตไปพ่อก็ทิ้งเรา หนูคิดถึงแม่ ร่างกายของหนูไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่พวกเพื่อนๆพวกเขาก็มาเล่นกับหนูหนูดีใจจริงๆ โอ้ยมันบิ้วบรรยากาศให้เริ่มสยองขึ้นเรื่อยๆจริงๆ นะครับผม โอเค ต้องการบันทึกเกมหรือไม่อ่ะบันทึกก่อนก็ได้ อ๋อ chapter 3แล้วนะครับผมโอเค นะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราเล่น chapter และคลิปแล้วกันเนาะโอเค นะครับผมสำหรับ Chalot Zero ก็ติดตามกันต่อไปครับนะฮะคลิปหน้าเราจะเจอกับอะไรนะครับผม โอเคชอบให้กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ